วิธีการพิมพ์สระยกในตัวโปรแกรม Creator นะคะ สระยกเนี่ยเราจะพูดถึงสระยกในชั้นที่สามนะคะ เราจะสังเกตตอนนี้ค่ะ หน้าจอนะคะก็จะโชว์นะคะ ตัวสระยกนะคะที่เราได้ใช้บ่อยๆกันเลยค่ะ อย่างในกรณีนะคะ อย่างคำว่าเมื่อนะคะ ตรงนี้ค่ะสระยกนะคะ ตรงสระอือ ตรงนี้เราเรียกว่าสระยกชั้นที่สอง ไม้เอกอะค่ะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าสระยกชั้นที่สามด้วยความที่ตัวโปรแกรมอะค่ะของเราอะค่ะ เวลาที่พิมพ์สระยกชั้นที่สามเข้าไปเลยอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการพิมพ์กันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าเวลาที่เราจะพิมพ์สระยกอะค่ะ เราต้องดูจากในตัวคู่มือของเรานิดนึงนะคะ นั่นก็คือจะเป็นหน้านี้นะคะ วิธีการพิมพ์อะค่ะ เราจะแทนค่านะคะ โดยการใช้กดปุ่มที่เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้านะคะ ตัวนี้เลยอะค่ะ เมื่อเราจะพิมพ์นะคะ ลักษณะการพิมพ์ตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ นะคะ จำง่ายๆอะค่ะ หนึ่ง เอกนะคะ สอง โท สาม ตี สี่ จัตวานะคะ แล้วก็ห้านะคะ จะเป็นตัวการันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการพิมพ์พร้อมกันเลยค่ะกดปุ่ม A นะคะ ที่แป้นคีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะคะ อย่างชนจะพิมพ์คำว่าเมื่อนะคะ ก็คือให้เรากดปุ่มนะคะ A ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะขึ้นหน้าจอที่เราต้องใส่ข้อความแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้ค่ะ ให้เราใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยออ่างค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบฟอนต์ตรงคำว่า embroidery เหมือนเดิมนะคะ เลือกนะคะ ลักษณะของฟอนต์ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จนจะใช้เป็น blue หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ตั้งค่าความสูงความกว้าง เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค แล้วก็คลิกเมาส์หนึ่งครั้งหรือกด enter ก็ได้นะคะ ที่แป้นคีย์บอร์ดหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ เราจะได้คำว่าเมื่อขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะสังเกตนะคะ ถ้าเป็นวิธีนี้นะคะ ตัวไม้เอกอะค่ะ ที่เป็นสระยกชั้นที่สามเนี่ย อาจจะวางในตำแหน่งอะค่ะ ที่ไม่ได้สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันค่ะ ให้เรากดปุ่ม A นะคะ ตรงปุ่มนะคะ ตรงคำว่า lettering นะคะ เสร็จแล้วกดปุ่ม A แล้วก็คลิกเมาส์ให้เคอร์เซอร์ขึ้นที่หน้าจอแบบนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็พิมพ์นะคะ ลักษณะแบบนี้ไปก่อน เสร็จแล้วให้เรากด enter ค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะไม้เอกเนี่ยยังไม่มาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรากดปุ่ม A หนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกเมาส์ให้เคอร์เซอร์ขึ้นหนึ่งครั้งค่ะ แล้วให้เราพิมพ์นะคะ ตัวไม้เอกลักษณะแบบนี้ แล้วกด enter ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนค่ะ ตัวไม้เอกนะคะ มาจัดวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ ไหมคะ แต่ถ้าลักษณะที่เราพิมพ์มาแบบนี้แล้วอะค่ะ มันก็จะมีวิธีแก้ไขได้เหมือนกันนะคะ ก็คือให้เรากดปุ่มนะคะ คลิกเลือกนะคะ ครอบนะคะ ตรงคำว่าเมื่อแบบนี้ก่อน แล้วให้เรานะคะ ไปตรงคำว่า edit ค่ะ เมื่อเราไปตรงคำว่า edit แล้วนะคะ เราไปตรงคำว่า break apart นะคะ คลิกเมาส์ไปที่ไม้เอกนะคะ ตัวเดียวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเลื่อนนะคะ ตัวไม้เอกอะค่ะ ออกไปนะคะ วางในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ ดูนะคะ แบบนี้นะคะ วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างเดียวเราจะพิมพ์คำอื่นๆให้ดูนะคะ อ่ะ เข้าไปตรงคำว่า lettering เหมือนเดิมนะคะ ไปที่ปุ่ม A สีแดงเหมือนเดิม คลิกเมาส์ที่หน้าจอหนึ่งครั้ง อย่างคำว่าสิทธิ์นะคะ พิมพ์ปกติก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กด enter นะคะ ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วก็คลิกเมาส์มาที่ตัว A แล้วก็คลิกเมาส์ที่หน้าจอหนึ่งครั้งค่ะ กดตัวการันมา แล้วก็ enter ค่ะ แบบนี้ แล้วก็เลื่อนเมาส์นะคะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เราอะค่ะ จัดวางตำแหน่งนะคะ ของสระยกชั้นที่สาม ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการนะคะ ที่ใช้ในการพิมพ์สระยกนะคะ อาจจะพิมพ์ด้วยหน้าจอนะคะ โดยการพิมพ์จากตัวหน้าจอโปรแกรมได้เลย หรือจะกดปุ่ม A เข้าไปนะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะตามวิธีการพิมพ์สระยกนะคะ ของตัวโปรแกรม Creator จำง่ายๆค่ะ หนึ่งไม้เอกนะคะ สองไม้โท สามไม้ตี สี่จัตวานะคะ แล้วก็ห้าตัวการันนะคะ จะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ เราเลือกได้ตามความถนัดหรือ อ่าวิธีที่เราใช้แล้วเราเรารู้สึกว่าเราสะดวกได้เลยนะคะ